ช่วงฤดูฝนนี่โอ้โหไหลบัวนี่สวยขาวนะ ชิ้นพอคำ ต้องทำครกไม้หรือครกดินอย่างนี้นะครับครกหินนี่แตกหมดใส่ได้เลยครับก็ตำแบบเขานะครับ กุ้งที่เราปรุงรสเอาไว้แล้วครับไว้ข้างบนเลยนี่เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับรายการยอดเชฟไทยครับ 10 โมงเช้าแบบนี้บางท่านก็ตื่นบ้างไม่ตื่นบ้างก็คลิกนอนดูในที่นอนไปก็ไม่เป็นไรครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูส้มตำไหลบัวครับท่านผู้ชมครับช่วงฤดูฝนนี่โอ้โหไหลบัวนี่ สวยขาวนะเขาล้างน้ำส้มซะหน่อยให้มันขาวครับอะไรที่ดำง่ายๆเนี่ยเวลามันโดนออกซิเจนมันก็จะเปลี่ยนสีเร็วเพราะนั้นเขาก็รีบมัดใส่ถุงผูกไว้ให้เราไม่วางไว้แบบข้างนอกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็แช่น้ำแล้วกันให้มันกรอบขึ้นผมเตรียมน้ำแข็งไว้แล้ว นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปดูส่วนผสมทั้งหมดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับท่านผู้ชมครับเราจะมีไหลบัวทุกคนรู้นะครับไหลบัวคืออะไรไหลบัวไม่ใช่สายบัว นะครับไหลบัวคืออยู่ที่ใต้ดินแล้ววิ่งเพื่อที่จะเป็นต้นอ่อนมีรากแล้วเขาก็จะแตกหน่อออกไปแล้วก็เป็นต้นอ่อนแบบนี้ครับแต่ถ้าสายบัวคือจากต้น มีรากแล้วก็โผล่ขึ้นมามีดอกสายบัวนี่ก็คือช่วงต้นเขานี่แหละครับก้านของดอก แล้วต้องเป็นบัว ที่เป็นบัวไทยนะบัวที่เด็กๆเนี่ยผมจำได้อยู่ว่า เราเวลาไปเอา สายบัวไม่ใช่ไหลบัวนะครับสายบัวจะเป็นดอกบัวทรงสีแดงจัดยาวๆบานแผลอย่างนี้เวลาเขาบานอย่างนี้เลยไม่ใช่เป็นบัวหลวงสีชมพูแบบเรานะครับอันนั้นน่ะยิ่งน้ำลึกเท่าไหร่สายบัวก็จะยาวเท่ากับตัวน้ำเลยเพราะว่าเขาจะยาวจากต้นโผล่น้ำได้อันนะพอดอกโผล่น้ำปุ๊บนี่เราเด็ดเลยครับแล้วก็ลาก ลงไปติดโคนเด็ดขึ้นมาเวลาหักก็มีใยออกมาตลอดนะครับส่วนไหลบัวมาจากบัวหลวงที่ไหลอยู่ใต้ดิน เป็นหน่อที่เขาพร้อมที่จะโผล่หน่อที่เขาจะโผล่อย่างนี้นะครับเราเอามาทำเอาละเราได้อย่างนี้แล้วผมขอหั่นบัวแช่น้ำไว้ก่อนโอเคครับผมได้น้ำแข็งมาแล้ว ผมก็ใส่น้ำลงไปครับเพื่อทำให้น้ำของเราเย็นมากขึ้นนะครับจากน้ำแข็ง0 องศาของเราแล้วเราก็จะเอาไหลบัว ใส่ลงไปครับไหลบัวแบบนี้เขาจะไม่ให้โดนอากาศมากเขาจะล้างเสร็จแล้วเขาก็จะใส่ถุงเลยนะครับแล้วก็ล้อมพร้อมขายเดี๋ยวเราก็จะตัดท่อนแบบนี้ครับ ชิ้นพอคำ ชิ้นพอคำนะครับแล้วก็ น้ำเย็นรออยู่แล้ว แต่ท่านผู้ชมครับเวลาเราซื้อเนี่ย เราก็ต้องดูเขาหน่อยนะครับว่าสีต้องขาวสะอาด สีต้องขาวสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่เป็นสีหม่นๆเมื่อกี้ผมเห็นหม่นๆนะหยิบให้ดูหน่อยก็ได้ เนี่ยยังหม่นๆแฟบๆอย่างเงี้ยอันนี้นานแล้วเก็บมานานแล้วอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับเก็บมานานแล้วแล้วก็เวลา เราทำสุกไม่สุกกึ่งสุกกึ่งดิบเนี่ย ไหลบัวจะเปลี่ยนสีเป็นสีแบบนี้ทันทีเพราะโดนความร้อนไม่ถึงอย่างนี้เปลี่ยนสีเลยแต่ว่าสายบัวจะไม่เป็นนะครับสายบัวจะผัดไฟแรงแล้วกรอบได้แต่ไหลบัวไม่ได้ไหลบัวกินดิบได้เลยนะครับอันนี้ โอเคเราล้างอย่างนี้ไว้นะครับแล้วก็แช่น้ำเย็นให้กรอบแล้วอย่างที่บอกครับไหลบัวเวลาเราดูเขาอยู่เนี้ยให้เขาขด ไม่ใช่หัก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 เต็มไปหมดแสดงว่าขนย้ายไม่ดีเพราะฉะนั้นเก็บอันนี้ไว้แช่ไว้เดี๋ยวเราส่งน้ำขึ้นแล้วมาทำส้มตำกันครับ เรามีพริกเดี๋ยวโขกกันทั้งนี่เลย กี่เม็ดครับส้มตำ โอเคส้มตำ2 เม็ด <laughs> โอเคใส่ไป2 เม็ดนะครับกระเทียมใส่มากก็ออกซ่าๆเปอร์ๆหน่อยก็เอาสักเนี่ยไม่มากนะครับประมาณ10 กีบทีนี้ผมก็ เตรียมต้มกุ้งมะเขือเทศเลือกตามชอบนะครับมะเขือเทศไทยมะเขือเทศสีดาแต่ผมว่าส้มตำสีดาก็อร่อยนะ แต่นี่ใส่หน่อยก็ดีส้มตำ แค่ผ่าครึ่งพอสีดาอาจจะฉลับซ้ายฉลับฝาก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะลูกมันใหญ่ไงผ่าครึ่งมันก็ไม่ได้บางทีก็หั่นแบบฉลับฉลับถ้ามันใหญ่อย่างเงี้ยนะ เขาว่ากันไปนะครับเสร็จแล้วถั่วฝักยาว เราเตรียมเครื่องของเรา ให้ครบก่อน ถั่วฝักยาวก็ไม่ต้องหั่นยาวเท่ากับ ไหลบัวนะครับหั่นให้สั้นนิดนึงครับ โอเคนี่ครับน่าจะเรียบร้อยมะนาว ลืมของสำคัญ น้ำเดือดแล้วครับรอเรา ลวกกุ้ง โอเคเรามีครบเรียบร้อยแล้วนะครับในครกครับผมมีพริกกับกระเทียม พริกจินดา2 เม็ด แล้วมันตำครกหินไม่ได้ด้วยนะมันหนักเกิน ต้องตำครกไม้หรือครกดินอย่างนี้นะครับ ครกหินนี่แตกหมด เราไม่จำเป็นต้องตำให้เขาแบบละเอียดด้วย นี่ครับถั่วฝักยาวใส่ไปงั้นนะยังไม่ตำครับ ลวกกุ้งก่อนโอ้กุ้งลวกก่อนผ่าหลังก่อน น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราสนใจกุ้งนิดนึงครับเพราะว่าใส่ลงไปแล้วต้องรีบสุกเอาขึ้นเลยโอเคล้างน้ำ ล้างน้ำใส่น้ำแหม ชีวิตเอากุ้งก่อนสนใจกุ้งนิดนึงก่อน กุ้งแชบ๊วยนะครับกุ้งแชบ๊วย บุบนะครับบุบถั่วฝักยาว ไม่ต้องให้ละเอียดนะครับเดี๋ยวเป็นเลนไปหมด บุบถั่วฝักยาว เสร็จแล้วผมอยากจะบุบอะไรอย่างก็คือบุบ ถั่วลิสงคั่วครับ เอาละกุ้งเราสุกแบบเด้งแล้ว โขกนู้นโขกนี้กุ้งสุกพอดี yes กุ้งสุกแล้ว เอาละถั่วใส่แล้ว น้ำตาลปี๊บหน่อยครับ ตำน้ำตาลปี๊บตรงนี้ให้เขานุ่มไปกับส่วนผสมก่อนนะครับ เสร็จแล้วนี่มะเขือเทศครับ กุ้งแห้งบางส่วนใส่ลงไปครับผมปรุงรสเลยนะครับมะนาวเค็มตามหลังอมหวานเปรี้ยวและเค็มตามหลัง ตำให้ไม่ต้องลงแรงมากนะครับตำให้มะเขือเทศเขา น่วมอยู่ในนี้ นี่เลยครับเสร็จแล้วผมก็มีน้ำปลาหวานครับ 2-3 ช้อนหน่อยพอได้ที่ไม่ต้องตำแล้วนะครับเคล้าแล้วทีนี้ครับกุ้งครับผมอยากใส่กุ้งตอนนี้ก่อน เคล้าให้กุ้งเข้ากับส่วนผสมนะครับ เพราะตัวกุ้งจะได้ หวานหอม นี่ โอเคกุ้งเราจะได้มีรสชาติครับ โอเคครับ เพิ่มเค็มหน่อยครับน้ำปลาทิพรสหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน ก่อนที่เราจะเคล้าไหลบัวลงไปครับ โอ้ มะนาวอีกนิดนึง เสร็จแล้วนี่เลยครับไหลบัวเราครับ ที่ทำแบบนี้เพราะอยากจะให้ตัวไหลบัวเขาสะเด็ดน้ำ เพราะเราบีบเขาไม่ได้งั้นเราก็ต้องสะเด็ดน้ำ ซ้ายขวาอย่างนี้ครับเพราะบางอัน ถูก อยู่ในหลอดเขา โอเค ใส่ได้เลยครับ โอเค ก็ตำแบบเขานะครับ สุดยอดเลยครับ ยกครกยกครก พอดีครกเลยพอดีหนึ่งครกกุ้งที่เราปรุงรสเอาไว้แล้วครับ ไว้ข้างบนเลย มี กุ้งแห้งครับ นี่เลยครับส้มตำไหลบัวครับโอ้โหเดี๋ยวมาชิมกันครับ ชิมกันแล้วครับ นี่ผมเค้า น้ำยำไปด้วยกันเลย ส่วนผสมเอาเท่าที่ได้เห็นเลยนะครับ อร่อยแน่นอนมันมีความกรอบหอมตัวกุ้งแห้งที่ทอดด้วยนะผมใช้กุ้งเสียบนะแล้วก็ความเผ็ดพอดี2เม็ดนะพริกจินดา2เม็ดนะครับส่วนที่ใช้จะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นกั้งเป็นปูม้าอันนี้ได้หมดเลยเพิ่มพริกเพิ่มความแซ่บขึ้นไปอีกก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแนะนำก็คือถ้าอยู่ในร้านฉลับไหลบัวฉลับ แล้วตำแบบนี้เสิร์ฟอันนี้ก็เข้าน้ำเข้าเนื้อหน่อยแต่ถ้าสมมติ take away ห่อกลับบ้านแบบท่อนๆแบบนี้สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าจะได้กรอบยันอยู่ที่บ้านเลยเคี้ยวกันได้กรอบๆเลยเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วนะครับกับรายการยอดเชฟไทยครับเสาร์อาทิตย์แน่นอนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับกดแชร์สำคัญท่านผู้ชมครับมีเพื่อนมีคนที่รักมีคนที่รู้จักกดแชร์ไปให้เขาเห็นเหมือนกันเพราะจะได้เป็นเมนูที่ทุกคนได้รู้ได้เห็นได้ทำเหมือนกันพบกันใหม่นะครับเสาร์อาทิตย์หน้า 10 โมงเช้า YouTube กับ Facebook ของยอดเชฟไทยนะครับวันนี้ลาครับสวัสดีครับ